แล้วเจอหนอนขนอีกแล้ววะ
ตั้งแต่เที่ยวมาจุดชมวิวที่นี่สวยที่สุด แต่ก็หวาดเสียวที่สุดด้วยครับ ผมพามาเที่ยวกุยบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์กับจุดชมวิวเขาแดง ปีนขึ้นมาระยะทางสั้นมากๆครับ แค่ สามร้อยยี่สิบ เมตรเท่านั้นไม่สูงมาก ใช้เวลาเพียงแค่ครึ่งชั่วโมงก็ถึงยอดแล้ว แต่พอขึ้นมาแล้วบอกได้เลยนะครับว่า ตื่นตาตื่นใจกับวิว สามร้อยหกสิบ องศาอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อน แล้วก็ดูสูงกว่าที่คิดเอาไว้หลายเท่า ขับมาจากกรุงเทพประมาณ สี่ ชั่วโมงครับ แต่ถ้ามาหัวหินอยู่แล้วก็ห่างเพียงแค่ หนึ่ง ชั่วโมงเท่านั้น ผู้ใหญ่ถ้าจะปีนขึ้นมาเที่ยวต้องแข็งแรงมากๆเลยนะครับ ถ้าอาวุโสมากๆ หรือใช้วีลแชร์ แนะนำว่าต้องรอด้านล่างเลยครับ ครั้งหน้าผมจะหาจุดชมวิวที่ไหนสวยๆ มาแนะนำกันอีก ติดตามช่องนี้นะครับ